สวัสดีครับทุกคนวันนี้ พี่เบิร์ดไทยบาติกจะพาทุกคนมา ชม การทำผ้าบาติกกันที่วิสาหกิจชุมชนไทยบาติกเข้าครามนะครับ ไปกับเราไปชม กันแบบสดๆดิบๆกันเลยนะครับ นี่ครับพบกัน กับบังคีนะครับบังคี ศิษย์ ศิษย์เอกสำนักไทยบาติกนะครับรุ่นปีก้องปีเบิร์ดนะครับ นี่ก็มือมือโปรเลยนะครับกับผม นี่ก็กำลัง ละเลงพ่นนานนะออเดอร์ให้ตามใบสั่งของลูกค้านะครับ ปกติก็ทำกันอยู่ประมาณห้าคนนะครับที่ในกลุ่มมีหลายแผนกนะครับของเราจะเป็นแผนกลงสีมือวาดแล้วค่ะตัดเย็บไร มีที่มันครบวงจรนะครับ นี่จะเป็นสีธรรมชาตินะครับ นี่ก็อีกหนึ่งปืนนะครับที่เสร็จแล้วนะครับ หากเปื่อนๆท่านใด มาจังหวัดกระบี่ จะ มารวมกิจกรรมการทำผ้าบาติกทำผ้ามัดย้อมก็สกิดปีเบิร์ดมานะครับเบอร์โทรศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ ห้า แปดนะครับ ดูผลงานต่างๆของไทยบาติกได้ที่เพจไทยกระบี่บาติกหรือว่าใน YouTube ของปีเบิร์ด Batikman Channel นะครับ ตัวนี้ไทยบาติกเราจะ เน้น การทำผ้าบาติก เรื่องของสีธรรมชาตินะครับเหมือนสโลแกนไทยบาติกเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ นี่นะครับสิบปีนะครับบังกี ปลอบ ถ้าว่าเพื่อนๆสนใจก็ มา รวมกิจกรรมได้ตลอดนะครับเพราะว่าไทยบาติกของเรามีออเดอร์มาตลอดนะครับ เพราะว่างว่างเว้นจากออเดอร์เราก็ผลิตสินค้าเข้าในร้านนะครับพี่เบิร์ดมีหน้าร้านอยู่ที่อานางเลนมาร์กนะครับ รับ ออเดอร์ผ้าบาติกผ้ามัดย้อมทุกชนิดนะครับ นี่ก็เป็นเตียนกี่ปึ้งนะครับ ต้มใน ความร้อนที่เดือดจัดนะครับ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวัน